สวัสดีครับเพื่อนๆเอาละครับผมวันนี้ผมจะมา อ่าแนะนำนะครับผมหรือว่า อ่าทดลองสัตว์เลี้ยงนะครับผม นั่นก็คือเจ้าตัวนี่นะครับผม Summer Kiwi นะฮะ อ่าเมื่อกี้ ได้มาขายนะฮะผมก็ได้ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถตัวเจ้า Summer Kiwi นี้จะเหมือน Kiwi ธรรมดาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ skill ของน้องนี้มีความสามารถอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นอ่าอันนี้เขาก็จะบอกคร่าวๆนะครับผมน้องจะ อ่าทำเขาเรียกอะไรอะทำ เหมือนทำให้ผลไม้เราติด mutation นะครับผมแล้วก็จะทำให้อ่าเวลาฟักไข่นี่เร็วขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเคลียร์อ่า ตัวนี้ก่อนนะมา เดี๋ยวเรามาวางไข่กันเลยฮะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องอ่า Summer Kiwi นะคะจะมีความสามารถอ่า ดีกว่ากีวีปกติหรือเปล่านะฮะทุกคน กีวีมันจะมีอ่าเยอะนะครับผมเจ้าเป็ดกีวีก็จะมีตัวอ่าบัตรกีวีนะฮะ ตัวนั้นก็ความสามารถก็โอเคนะผมว่า นี่ นี่นะฮะเจ้าน้องตัวนี้อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ไปทั้งหมดอ่าผมมีอยู่เจ็ดตัวนะฮะนี่ ปึ๊บ โอเค นี่นะฮะน้องจะทำ skill นะฮะเดี๋ยวผมจะดูความสามารถของน้องให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าความสามารถของน้องนี้อ่าทำอะไรได้บ้างนะฮะทุกคนนี่ ปึ๊บ อ่าที่ผมอ่านมาคร่าวๆนะฮะทุกคนก็คือความสามารถของน้องนี้ทุกๆ หนึ่งจุดห้าแปด นาทีนะครับโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ผลไม้ใกล้เคียงจะกลายพันธุ์เป็นแซนดี้หรือสโนอิลนะฮะอ่านี่นะฮะน้องก็สามารถอ่าทำ mutation ให้กับผลไม้ของเราได้นะครับทุกคน อ่าแล้วก็ทุกๆอ่าหกสิบ วินาทีนะครับจะไปที่ไข่ อ่าจะมีเวลาฟักสูงสุดและฟัก เวลาฟักไข่ลดลง สี่สิบห้า ลิตรเหรอ ความเร็วในการฟักไข่ก็คือ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวเจ้าอ่า นกยูงนะครับ ของเรามาลด cooldown ของน้องด้วยนะฮะทุกคนนี่นี่ทุกคน นี่น้องน้องมาอยู่บนไข่แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมดูก่อน ความเร็วก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้ไวนะ เนี่ยทุกคนดู เดี๋ยวต้องรอดูอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวรอ skill ของน้อง แต่ผมว่าน้องอะทำ skill ได้ไวเหมือนกันนะ แต่คือเวลาน้องมายืนบนไข่อะทุกคนก็คืออ่ะมันแค่ฟองเดียวไง คือฟองอื่นก็ถ้าน้องไม่ได้ขึ้นไปเหยียบก็จะไม่สามารถอ่าลด cooldown ของไข่เวลาฟักได้นะฮะ ก็คือผมว่าก็ยังสู้กับเจ้านกอ่าอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองทดสอบอ่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวรอน้องมาอ่าเหยียบไข่ก่อนนะครับทุกคนอ่าเรามาดูกันว่าไข่จะฟักไวหรือเปล่านะทุกคน แต่ถ้าใครมีอ่าตัวเจ้านกนกใส่หมวกอ่ะเขาเรียกว่านกอะไรอ่ะที่มันอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมรอน้องอีกรอบนึงนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะดูนะ นี่นะฮะการลด cooldown ของน้องเนี่ยทุกคนดูตัวเลขดิมันเหมือนจะไวแต่มันก็มันแป๊บเดียวทุกคนเพราะว่าน้องมาเหยียบบนไข่แล้วน้องก็ออกไปอย่างรวดเร็วก็คือไม่ได้ยืนยืนบนไข่นานนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมต้องทดสอบกับอ่าตัวเจ้าเจ้านกอีกรอบหนึ่งนะผมว่าอะไรก็ยังสู้เจ้านกไม่ได้นะที่ผมเคยทดลองมาเจ้านกนี่ไวสุดแล้วยิ่งยิ่งแบบว่ามีอ่าหมึกหมึกห้าอ่าหมึกสิบห้าวิอ่ะยิ่งไวอันนั้นแค่แป๊บเดียวก็สามารถฟักไข่ได้แล้วนะฮะนี่ครับนี่เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอ่าตัว Summer Kiwi ก่อนนะทุกคนนี่เนี่ยน้องมีผมมีอยู่เจ็ดตัวโอเคงั้นเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเก็บอ่าเจ้ากีวีกันเลยดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเก็บอ่าตัวเจ้า Summer Kiwi นะครับผมเพราะว่าน้องอ่าลด cooldown ให้ไข่อ่าผมว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยดูดิมันไม่ได้แบบว่าลดปุ๊บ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 แบบเวลาลดเยอะมันลดแค่อ่านิดเดียวเองแต่ถ้าใครยังไม่มีตัวเจ้ากีวีก็สามารถอ่าซื้อเก็บไว้ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวกีวีธรรมดาก็ไม่มีขายแล้วนะฮะมาเดี๋ยวผมเก็บเจ้า Summer Kiwi ไปก่อนนะฮะตอนนี้ผมจะหาเจ้านกอ่ะนี่เจ้านกตัวนี้นะครับผมอ่าผมว่าเป็นอ่าการฟักไข่ที่ไวที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยเล่นมานะครับตัวไหนก็ยังจะสู้เจ้านกตัวนี้ไม่ได้นะฮะทุกคนปึ๊บน้องจะรี cooldown อยู่ที่อ่าเจ็ด เจ็ดนาทีนะฮะ นี่ ผมมีมีเจ็ดตัวแต่ใช้นกยุงในการลด cooldown ของน้องด้วย อ่า นี่ เจ็ดนาทีนะครับ ก็จะอ่าลด cooldown แต่ผมเคยทำคลิปอ่าก่อนหน้านี้แล้วแหละ อ่า ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถอ่า ย้อนกลับไปดูได้นะฮะทุกคน เพราะว่า ผมทำเปรียบเทียบกับเจ้ากีวีธรรมดา นี่ แต่รอบนี้มี Summer Kiwi นะครับผม ผมก็เลยอ่ามาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเจ้า Summer Kiwi กับเจ้านกตัวนี้จะมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้ว อ่าตัวไหนที่สามารถอ่าฟักไข่ได้เร็วนะครับผมก็จะ ได้รู้กันตอนนี้นะครับทุกคน นี่ก็รอน้อง cooldown นะฮะทุกคน มา นี่ฮะเนี่ยทุกคนเวลาอ่าเจ้านกตัวนี้นะครับ เวลาลด cooldown ของการฟักไข่ก็คือ น้องจะทำ skill แล้วจะทำให้ไข่ทุกใบอะ ลดเวลาลงนะครับก็คือหนึ่งตัวก็สามารถทำได้ทั้งหมด อันนี้ผมวางไข่ได้สิบสองฟองใช่ไหมก็คือนกตัวหนึ่งจะสามารถอ่า ลด cooldown ของไข่ได้ ทั้งหมดเลยก็คือมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละ ก็คือทีเดียว แต่ตัวเจ้าอ่านก Summer Kiwi นะครับ มันจะยืนทีละฟองทีละฟอง แล้วฟองฟองที่น้องไม่ได้ยืนอ่ะ มันก็จะไม่ลด cooldown นะทุกคน ไม่เหมือนตัวเจ้านกอ่านกอินทรีตัวนี้นะครับผม มา เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็รอกันสักพักนะครับผม แต่ถ้าใครมีหมึกสิบห้าวิก็สามารถใช้ เจ้านกอินทรีกับหมึกสิบห้าวิเจ็ดตัวได้นะครับทุกคน ผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะอ่ะแต่ทีนี้ผมไม่มีไงทุกคน เดี๋ยวผมก็อ่ะรอเวลานะฮะ มาฮะเนี่ยฮะไข่ก็ พร้อมเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมก็ตัดให้มันเหลือสั้นๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะฮะทุกคน มาอันนี้เปิดรัวๆเลยฮะ โอ้ ได้ตัว ก็ยังไม่มีตัวที่แปลกๆนะฮะทุกคน น่าจะได้ตัวแบบว่า เปอร์เซ็นต์น้อยๆนะฮะ โอ้ ได้หมีหิมะ ปึ๊บ นี่ฮะ โอ้โห ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่นะฮะก็เป็นการเปิดไข่ที่เกลืออีกแล้วนะฮะทุกคน เอาละครับผม เดี๋ยวอ่าคลิปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ใครอ่าเจ้า Summer Kiwi ก็จะไม่สามารถสู้เจ้านกอินทรีได้นะฮะทุกคน อ่าเจ้านกอินทรีก็เป็น number one นะฮะ นี่ก็เป็นนกที่ผมได้มานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า อ่า มันจะมีผลไม้ใหญ่หรือว่าผมนี่นี่ผมทำนี้ดีกว่า อ่าเจ้าตะเกียงนะครับผมก็คืออัญเชิญสัตว์ลับมานะครับ เหมือนอ่าอีเวนต์ฮาโลวีนเลยนะครับ ที่ผมอัญเชิญตัวลิสมานะฮะ รอบนี้ผมจะอัญเชิญตัวอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมกันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ